โควิด สิบเก้า ไวรัสตัวร้ายจ้องทำลายปอด คุณสามารถห่างเชื้อได้ เพียงใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือให้สะอาด เจลแอลกอฮอล์อย่างห่างกาย แต่หากมีอาการไอแห้ง ไข้ขึ้นสูง หายใจหอบเหนื่อย ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที พร้อมใจสู้ ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงบริษัทจดทะเบียน รวมไปถึงความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจมหภาคทั้งในและต่างประเทศค่ะ
ซึ่งข่าวไหนเป็นประเด็นเด็ดเป็นประเด็นร้อน เราจะนำมาอัปเดตกันเป็นประจำ กับดิฉัน ชนิพรมาสุขค่ะ
และดิฉันอนุภาสิริรวงนะคะ เราทั้งสองคนค่ะ ก็มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมนะคะ ก็พบกับเราค่ะ ในวันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ผ่านทางช่องทาง Facebook Live แบบสดๆค่ะ และยังรับชมผ่านทางช่องทาง YouTube Channel ด้วยค่ะ แล้วก็ลำดับแรกนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มอัปเดตค่ะ กับเรื่องราวของภาพรวมตลาดหุ้นไทยนะคะ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจเลยค่ะ
ภาพรวมตลาดหุ้นไทยยังมีความผันผวนตามความกังวลการเกิดเศรษฐกิจถดถอย รวมทั้งมีแรงกดดันจากเฟดส่งสัญญาณใช้นโยบายการเงินตึงตัวเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ ประกอบกับขาดปัจจัยเข้ามาสนับสนุนตลาด ขณะที่หอการค้าไทยรายงานดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเดือนมิถุนายนอยู่ระดับ สี่สิบเอ็ดจุดหก ฟื้นตัวครั้งแรกในรอบ หก เดือนจากเดือนพฤษภาคมที่ สี่สิบจุดสอง อย่างไรก็ตามยังอยู่ในระดับต่ำกว่าระดับปกติ ด้านรายงานการประชุมเฟด เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่เปิดเผยออกมา ระบุว่าถึงคณะกรรมการส่วนใหญ่เห็นตรงกันเรื่องการปรับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อว่าเหมาะสมแล้ว แนวโน้มการประชุมในเดือนกรกฎาคมจะปรับขึ้นอีก ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ส่วนข่าวในแวดวงบริษัทจดทะเบียนนะคะ เราไปเริ่มกันที่ Advance ค่ะ Advance นะคะ เข้าซื้อ ที บี บี หรือว่า T Broadband พร้อมซื้อหน่วยลงทุน JASIF มูลค่ารวม สามหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ นายสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เอ ไอ เอส นะคะ หรือว่าบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนค่ะ เปิดเผยนะคะว่าบริษัทได้เข้าไปลงทุนนะคะ โดยซื้อค่ะธุรกิจนะคะ Tree Broadband แล้วก็หน่วยลงทุนของ JASIF ค่ะ โดยระบุว่าการขยายการลงทุนในครั้งนี้นะคะ เป็นก้าวสำคัญตามเป้าหมาย กลยุทธ์ของบริษัทเพื่อขยายการเติบโตในธุรกิจอินเทอร์เน็ตบ้านค่ะ และมุ่งสู่การเป็นผู้ให้บริการเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างสมบูรณ์ ทำให้บริษัทมีขีดความสามารถในการให้บริการอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ผ่านสายไฟเบอร์ ที่ครอบคลุมลูกค้าที่กว้างขวางมากขึ้นนะคะ สามารถขยายการลงทุนไปยังพื้นที่ใหม่เพื่อให้คนไทยสามารถได้รับบริการอินเทอร์เน็ตอย่างทั่วถึง โดยเฉพาะในต่างจังหวัดและรอบนอกตัวเมืองค่ะ รวมไปถึงช่วยให้ผู้ค้าได้รับประโยชน์จากบริการที่รวดเร็วและมีคุณภาพที่ดี อีกทั้งนะคะก็จะช่วยให้การพัฒนาโครงข่ายไฟเบอร์ในประเทศไทยโดยรวมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ลดทอนความซ้ำซ้อนของการลากสายไฟเบอร์โดยไม่จำเป็น ซึ่งช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ การลงทุนครั้งนี้จะส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มของธุรกิจและผลตอบแทนแก่ผู้ถือหุ้นได้ในระยะยาวค่ะ นอกจากนี้การที่บริษัทมีสถานะการเงินที่แข็งแกร่งและได้เป็นผู้สนับสนุนหลัก และผู้เช่าของกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ก็จะช่วยเสริมให้ผู้ถือหน่วยลงทุนได้รับผลตอบแทนที่มั่นคงขึ้น รวมถึงจะมีการปรับเงื่อนไขให้เกิดความยั่งยืนในระยะยาว พร้อมทั้งสร้างโอกาสแก่กองทุนในการลงทุนทรัพย์สินโทรคมนาคมของบริษัทเพิ่มเติมในอนาคตค่ะ ขณะที่นายทีศรีอัมพรโรจน์นะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านการเงินของ Advance นะคะ ก็เปิดเผยรายละเอียดนะคะในครั้งนี้ค่ะว่าบอร์ดได้มีมตินะคะเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมให้เข้าไปให้บริษัท Advanced Wireless Network จำกัดหรือว่า เอ ดับเบิลยู เอ็น ค่ะ ซึ่ง เอ ดับเบิลยู เอ็น นั้นก็เป็นบริษัทย่อยที่ Advanced นั้นถือหุ้นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ เข้าไปดำเนินการดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ก็คือเข้าไปซื้อหุ้นในบริษัท Triple T Broadband จำกัดมหาชนหรือว่า ที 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 บี บี ค่ะ จำนวนนะคะ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเก้าจุดสองสี่ ล้านหุ้นนะคะ คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดแปดเจ็ด ของจำนวนหุ้นที่จำหน่ายได้แล้วทั้งหมดของ ที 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 บี บี ของบริษัทจากบริษัท Equipment จำกัด หรือว่า เอ ซี ยู ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนหรือว่า Jazz นะคะ ซึ่งรวมไปถึงการได้มาซึ่งบริษัทย่อยของ Triple T Broadband อีก สอง บริษัท ก็คือบริษัท Triple T Internet จำกัด แล้วก็บริษัท InCloud จำกัดค่ะ และการได้มาซึ่งบริษัท ทรี บี บี จำกัดค่ะ ตามเงื่อนไขบังคับก่อนนะคะ รายการนี้คิดเป็นมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ ส่วนที่สองก็คือเข้าไปซื้อหน่วยลงทุนในกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต Jasmine หรือว่า JASIF จาก Jazz ค่ะ จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านหน่วยนะคะ คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สิบเก้า ค่ะ ของจำนวนหน่วยลงทุนทั้งหมดของ JASIF ในราคาหน่วยละ แปดจุดห้า บาทค่ะ คิดเป็นมูลค่าการลงทุนนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ ทั้งสองธุรกรรมนี้นะคะ ก็คือธุรกรรมซื้อหุ้นและซื้อหน่วยลงทุนค่ะ มีมูลค่ารวม สาม หมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ บริษัทคาดว่าธุรกรรมซื้อหุ้นและซื้อหน่วยลงทุนนั้นจะเสร็จสมบูรณ์ภายในไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ยู บี อี เดินหน้าธุรกิจฟลาวร์มันสำปะหลัง พร้อมเปิดตัวนวัตกรรมฟลาวร์มันสำปะหลัง แป้งทอดกรอบทาสุโกะ นางสาวสุรียศ โคสุรักษ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทอุบลไบโอเอทานอล จำกัดมหาชน หรือ ยู บี อี ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมันสำปะหลังรายใหญ่ของประเทศไทย เปิดเผยว่า จากสถานการณ์ราคาวัตถุดิบแป้งสาลีในตลาดโลก ปรับตัวสูงสุดในรอบหลายปี รวมถึงการแข่งขันเพื่อซื้อวัตถุดิบแป้งสาลี ส่งผลให้อุปทานขาดแคลน เนื่องจากแป้งสาลีเป็นวัตถุดิบหลักที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารต่างๆ จากปัญหาดังกล่าว ทำให้ฟลาวร์มันสำปะหลังได้รับความสนใจ และเป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้น เนื่องจากฟลาวร์มันสำปะหลังมีคุณสมบัติและเนื้อสัมผัสที่ใกล้เคียงกับแป้งสาลี จึงสามารถใช้ทดแทนกันได้ อีกทั้งยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีกลูเตน ซึ่งเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนที่แพ้กลูเตน และกลุ่มคนที่ใส่ใจดูแลสุขภาพ เพื่อเป็นการตอบโจทย์ความต้องการของตลาด บริษัทอุบลซันฟลาเวอร์จำกัดหรือ ยู บี เอส บริษัทในเครือของบริษัทอุบลไบโอเอทานอลจำกัดมหาชนหรือ ยู บี อี จึงได้คิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมันสำปะหลังต่างๆออกมาทำตลาด ภายใต้แบรนด์ทาสุโกะ ที่มีประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการเป็นอันดับหนึ่ง ทั้งเรื่องของการไม่มีกลูเตน มีกากใยสูง รวมถึงกำลังพัฒนาสูตรน้ำตาลปานกลาง เพื่อเป็นทางเลือกที่หลากหลายให้กับผู้บริโภคมากขึ้น โดยล่าสุดนะคะ ทาง ยู บี เอส ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ภายใต้แบรนด์ทาสุโกะ ได้แก่ แป้งทอดกรอบทาสุโกะ ผลิตภัณฑ์ Batter Mix นวัตกรรมแป้งทอดกรอบอร่อยสุกทุกคำ โดยได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ พร้อมจำหน่ายแล้วในสองรสชาติได้แก่ รสกลมกล่อมและรสสไปซี่ ซึ่งเป็นการนำนวัตกรรมมาพัฒนากระบวนการผลิต เพื่อให้ได้คุณสมบัติในเรื่องความกรอบนานมากขึ้นถึง สี่สิบ นาที และคงความอร่อยแบบไม่มีผงชูรส ไม่มีวัตถุกันเสีย และที่สำคัญคือไม่มีกลูเตน เพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพของผู้บริโภคเป็นหลัก ทั้งนี้ในส่วนของกลยุทธ์การจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์แป้งทอดกรอบทาสุโกะ จะเน้นช่องทางการจำหน่ายในร้านค้าขายปลีกสมัยใหม่ เช่น ฟู้ดแลนด์ แม็กซ์แวลู ท็อปมาร์เก็ต กูเมต์มาร์เก็ต และโลตัส เป็นต้น พร้อมจัดแผนโฆษณาประชาสัมพันธ์ โดยเน้นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย ณ จุดขายต่างๆ รวมถึงเตรียมที่จะจัดบูธสาธิตทำอาหารเมนูของทอดในช่วงเวลาที่เหมาะสม เพื่อให้ผู้บริโภคชิมอาหาร เกิดการทดลองใช้สินค้า และสร้างการรับรู้แบรนด์ไปยังกลุ่มเป้าหมายที่ชื่นชอบของทอดและรักสุขภาพได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง โดยปีนี้นะคะ ยู บี เอส วางแผนเพิ่มกำลังการผลิตอยู่ที่ สามร้อย ตัน จากปัจจุบันที่มีกำลังการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อย ตัน เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดที่มีแนวโน้มสูงขึ้น
มาต่อกันเลยนะคะกับ เอ เอ็ม อาร์ ค่ะ เอ เอ็ม อาร์ มั่นใจรายได้ปี หกห้า ทะลุ สองพัน ล้านบาท บุกธุรกิจ อี วี Charger พลังงานสิ่งแวดล้อมสร้าง New S-Curve ค่ะ นายมารุต สิริโก กรรมการผู้จัดการบริษัท เอ เอ็ม อาร์ เอเชีย จำกัดมหาชน หรือว่า เอ เอ็ม อาร์ ค่ะ ก็เปิดเผยนะคะว่าแผนการดำเนินงานในช่วงที่เหลือของปีนี้ค่ะ บริษัทยังมองโอกาสในการขยายการลงทุนใหม่ๆ เพื่อสร้าง New S-Curve ในการเพิ่มแหล่งที่มาของรายได้ประจำหรือว่า Recurring Income นะคะ สนับสนุนผลการดำเนินงานเติบโตอย่างแข็งแกร่งและมั่นคงในอนาคต โดยบริษัทอยู่ระหว่างศึกษาและประเมินมูลค่าโครงการอีกจำนวนมากค่ะ เช่นให้บริการเดินรถไฟฟ้าสายรองย่านรังสิต ธุรกิจให้บริการเคเบิลคาร์เพื่อการท่องเที่ยว และก็ยังมีแผนการซื้อธุรกิจ เอ่อ Merger and Acquisition นะคะ Utility Energy and Environment ค่ะ หรือว่าธุรกิจด้านสาธารณูปโภคที่เกี่ยวกับพลังงานและสิ่งแวดล้อมเป็นต้นนะคะ ซึ่งอยู่ระหว่างศึกษาและประเมินมูลค่ากิจการ ซึ่งเชื่อว่าจะผลักดันการเติบโตได้ในอนาคตค่ะ ทั้งนี้นะคะ คุณมารุตระบุนะคะว่า เอ เอ็ม อาร์ ยังมองโอกาสในการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ ปัจจุบันมีแผนออกมาจำนวน หก โครงการที่เกี่ยวข้องค่ะ อาทิ ให้บริการเดินรถไฟฟ้าสายรองย่านรังสิต แผนเปิดให้บริการเคเบิลคาร์เพื่อการท่องเที่ยว การลงทุนแบ่งรายได้และการลดค่าไฟฟ้าด้วยโซลาร์รูฟท็อป การให้บริการสถานีสับเปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์จักรยานยนต์ไฟฟ้า เดินหน้าพัฒนาเมืองอัจฉริยะในพื้นที่ชุมชน กะตะกะรนค่ะ เพื่อให้บริการระบบบริหารจัดการอาคารอย่างครบวงจรเป็นต้นค่ะ ทั้งนี้โครงการที่มีความชัดเจนมากที่สุดก็คือมาชาร์จแพลตฟอร์มค่ะ การให้บริการสถานีสับเปลี่ยนแบตเตอรี่สำหรับจักรยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งบริษัทได้ติดตั้งตู้สับเปลี่ยนแบตเตอรี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าแล้วจำนวน เก้า ตู้ในพื้นที่บางกรวยนนทบุรีนะคะ ถือว่าเป็นโครงการนำร่องนะคะ และแผนที่จะขยายติดตั้งให้ครบอีก หนึ่งพัน ตู้ภายในปี หกหก โดยผู้ใช้สามารถติดตามการใช้งานจองแบตเตอรี่และค้นหาสถานีสับเปลี่ยนแบตเตอรี่ผ่านโมบายแอปพลิเคชัน ซึ่งมองว่าช่วยสนับสนุนธุรกิจที่จะสร้างรายได้ประจำให้บริษัทได้เป็นอย่างดีค่ะ บริษัทวางเป้าหมายรายได้ปี หกห้า นะคะ ไว้ที่ประมาณ สองพัน ล้านบาทค่ะ หรือเพิ่มขึ้นกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีที่ผ่านมานะคะ โดยมีงานในมือที่รอรับรู้รายได้หรือว่า backlog ณ สิ้นไตรมาส หนึ่งทับหกห้า อยู่ที่ สองพันหกสิบสี่ ล้านบาทค่ะ โดยสัดส่วนหลักก็มาจากงานวิศวกรรมออกแบบและเชื่อมต่อระบบ ไอ ที Solution แบบครบวงจร กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และส่วนที่เหลือมาจากงานโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนที่หนึ่งค่ะ มีมูลค่าคงเหลือ สี่ร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทนะคะ ล่าสุดก็มีงานที่รับเข้ามาก็คือการปรับเปลี่ยนระบบประกันสังคมบนเครื่องคอมพิวเตอร์ Mainframe เป็นระบบเว็บแอปพลิเคชันมูลค่า สามร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทค่ะ
บ้านปูส่ง บ้านปูเวนเจอร์ส เข้าลงทุนในกลุ่มเฮลท์แคร์ในประเทศสหรัฐอเมริกา มูลค่าราว ห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท นางสมฤดีชัยมงคล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน หรือบ้านปูเปิดเผยว่า บริษัทขอรายงานต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ว่าบริษัทบ้านปูเวนเจอร์ส ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัทที่ถือหุ้นในสัดส่วนร้อยละหนึ่งร้อย ได้ลงทุนในกองทุนเฮลท์แคร์ประเทศสหรัฐอเมริกา ผ่านการลงทุนในกองทุน Public ยู เอส Based Healthcare Investment Fund ในรูปแบบ Founding Limited Partner เป็นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือเทียบเท่าประมาณ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท โดยกองทุนนี้จะเน้นลงทุนในหุ้นทางการแพทย์และการดูแลรักษาสุขภาพ ซึ่งจะมุ่งเน้นไปยังกลุ่มธุรกิจยาที่มีการพัฒนาเทคโนโลยี มุ่งเน้นคุณภาพการผลิตครอบคลุมไปถึงการแพทย์แบบจำเพาะบุคคล เพื่อการรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเหมาะสมกับสภาวะด้านสุขภาพของผู้บริโภคแต่ละบุคคล ซึ่งรูปแบบของผลิตภัณฑ์และบริการด้านสุขภาพลักษณะดังกล่าว สอดคล้องกับแนวโน้มความต้องการใช้บริการทางสุขภาพในอนาคตโดยเฉพาะที่ประเทศที่มีความก้าวหน้าในด้านนวัตกรรมทางการแพทย์เช่นประเทศสหรัฐอเมริกา จากการที่ธุรกิจด้านสุขภาพในสหรัฐอเมริกาเป็นตลาดที่ใหญ่และมีอัตราการเติบโตสูง อีกทั้งมีการพัฒนาทางเทคโนโลยีต่างๆอย่างต่อเนื่อง จึงถือเป็นธุรกิจที่มีแนวโน้มที่ดี มีศักยภาพในการให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว การลงทุนในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการวางรากฐานเพื่อเปิดโอกาสให้เรียนรู้พัฒนาความเชี่ยวชาญในสาขาธุรกิจใหม่ๆ นำไปสู่แผนสร้างพอร์ตธุรกิจที่หลากหลายมากขึ้นในอนาคต โดยเริ่มมองหาโอกาสการเติบโตไปสู่ภาคธุรกิจที่อยู่นอกเหนือจากกลุ่มพลังงาน นับเป็นพัฒนาการเชิงกลยุทธ์อีกก้าวหนึ่งเพื่อหาโอกาสสร้างมูลค่าเพิ่ม ควบคู่ไปกับแผนการเติบโตของฐานธุรกิจด้านพลังงานในปัจจุบัน
ค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ เราไปปิดท้ายกันกับเรื่องราวของหุ้น ไอ พี โอ ค่ะ สัปดาห์นี้มีมาฝากกันหนึ่งบริษัทนะคะ กับ iTel ค่ะ ชื่ออาจจะคล้ายๆบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วนะคะ แต่ว่า iTel นี้เป็นอีก iTel หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มของบริษัทนะคะ บริษัทในเครือของกลุ่มไทยยูเนียนกรุ๊ปค่ะ โดย iTel ค่ะ ได้ยื่น filing ต่อสำนักงานกลต.ขาย ไอ พี โอ ไม่เกิน หกร้อยหกสิบ ล้านหุ้นเพื่อเข้าเซ็ตค่ะ บริษัท iTel Corporation จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าชื่อย่อของเขาคือ ไอ ที ซี ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัท flagship ของบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือ ที ยู ค่ะ ด้านผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงระดับโลกค่ะ ได้มีการยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลหรือแบบ filing ต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์หรือว่าสำนักงานกลต.ค่ะ สำหรับการขายหุ้นสามัญจำนวนไม่เกิน หกร้อยหกสิบ ล้านหุ้นนะคะ คิดเป็นไม่เกิน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นสามัญที่ออกและชำระแล้วทั้งหมดของบริษัท ภายหลังการออกและเสนอขายหุ้นสามัญต่อประชาชนทั่วไปในครั้งนี้ค่ะ ประกอบไปด้วยการเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนจำนวน หกร้อย ล้านหุ้น และหุ้นสามัญเดิมที่เสนอขายโดยไทยยูเนียนจำนวนไม่เกิน หกสิบ ล้านหุ้นค่ะ และจะเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือ SET นะคะ โดยได้แต่งตั้งบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนเป็นที่ปรึกษาทางการเงินค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการระดมทุนในครั้งนี้ประกอบไปด้วยนะคะ ใช้เป็นเงินทุนในการขยายกำลังการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิต และขยายโครงสร้างพื้นฐานสนับสนุนการผลิตรวมไปถึงการปรับปรุงโรงงานให้ทันสมัย ด้วยระบบและเครื่องจักรอัตโนมัติ และระบบคลังสินค้าและติดฉลากอัตโนมัติ สอง ใช้เป็นการขยายธุรกิจนะคะ ทั้งในและต่างประเทศค่ะ สาม ใช้คืนหนี้นะคะ เพื่อลดภาระต้นทุนทางการเงิน สี่ เพื่อใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจค่ะ ทั้งนี้นะคะ หุ้นสามัญเพิ่มทุนที่จะเสนอขายต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือว่าหุ้น ไอ พี โอ ค่ะ จำนวนไม่เกิน หกร้อยหกสิบ ล้านหุ้นนะคะ มูลค่าที่ตราไว้นะคะ พาหุ้นละ หนึ่ง บาท คิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นที่ออกและชำระแล้วทั้งหมดของบริษัทภายหลังการเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนในครั้งนี้ค่ะ โดยจะจัดสรรหุ้นสามัญจำนวนไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านหุ้นเพื่อเสนอขายแก่ผู้ถือหุ้นเดิมของบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือ ที ยู โดยเฉพาะกลุ่มนะคะที่มีสิทธิ์ได้รับการจัดสรรหุ้นเพิ่มทุนตามสัดส่วนการถือหุ้น ตามสัดส่วนการถือหุ้นนะคะใน ที ยู ค่ะ เพื่อรักษาสิทธิ์หรือว่า preemptive right ทั้งนี้ ไอเทล ก็มีนโยบายการจ่ายปันผลไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบของกำไรสุทธิค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวนะคะของทั้งบริษัทจดทะเบียนค่ะ รวมถึงภาพรวมตลาดหุ้นและตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจที่เรานำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ ฝากติดตามต่อกันที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะคะ แบบเรียลไทม์ทุกวันทำการจันทร์ถึงศุกร์นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังติดตามนะคะ ได้ทางช่องทาง Facebook Live ของ HOONINSIDE นะคะ รวมทั้งยังรับชมรายการของเราค่ะ ย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ค่ะ ในวันศุกร์หน้านะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ